สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะ มาดูต้นไม้ฟอร์มเต็มๆนะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้วนะคะ จากในงานนะคะ ว่าประมาณนี้ถ้าเป็น อี พี ใบพายนะคะ โตมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคนคือ อี พี ใบพายนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ ใบแค่นี้นะคะ อ่า อันนี้เป็นของ Hope Garden นะคะ ดูนะคะทุกคน คือแบบ ซุปเปอร์ใหญ่นะคะนั่นนะคะ ได้แบบนั้นเลยนะคะ นี่ก็ต้องเอ่อหาเสาให้น้องนะคะ ทุกคนแบบนี้ค่ะ ให้น้องเกาะนะคะ น้องก็จะใหญ่ วิอันนี้แบบ ประมาณเจ็ดสิบเซนได้แล้วนะคะ เนี่ยสำหรับใบใบพายนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ มาดูเงินไหลมาด่างเหลืองค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ถามว่าใบใหญ่ไหมอ่ะ มือเรา <laughs> แล้วมีนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะ แล้วก็จะมีเล็กๆอีกนะคะ อันนี้หนึ่งหนึ่งมือค่ะหนึ่งฝ่ามือเรานะคะ เท่ากับ หนึ่งแฉกของน้องเองนะคะ ของน้องไหลเหลือง ใหญ่มากนะคะ นี่คือเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะอ่ะกุ้งค่ะ กุ้งที่เราเห็นใบแบบประมาณนี้เล็กๆนะคะอ่ามาดูกัน นี่ค่ะ ไม้มันต้องใช้เวลาเนาะเข้าฟอร์มเต็มฟอร์มของเขา เวลาเห็นขายก็เขาก็จะตัดเป็นใบเล็กๆเอ่อตอบ้างวางข้อบ้างนะคะ ก็ยังออกมาเล็กๆอยู่เนาะอืมหรือว่าไม้ยอดมันก็ต้องใช้เวลาหน่อย แต่พอเลี้ยงเต็มฟอร์มแล้วนะคะอ่ะ เทียบมือ เราได้แค่ปลายปลายหางกุ้งเองนะคะ ใหญ่มากนะคะ อันนี้คือกุ้งนะคะ มีขายนะคะที่ Hope Garden นะคะทุกคน มาดูกันอีกตัวนะคะสำหรับโดเมสนะคะ ทุกคนที่เห็นขายก็ประมาณนี้เนาะหรืออาจจะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะอ่า โดเมสใหญ่ได้ประมาณไหนนะคะ คืออาจจะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนี่คือโดเมสนะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดูโดเมสกับสตอเชคนะสตอเชคก็ก้านเขาจะแดงๆเห็นไหมคะลำต้นก้านเนี่ยค่ะจะแดงๆนะคะ ส่วนโดเมสนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ อ่าโดเมสด้านหน้าตรงนี้ข้างหลังคือสตอเชคนะคะ อ่า มาดูกันว่า น้องสวยๆใหญ่ๆเป็นเช่นไรก็อย่างนี้เลยค่ะโดเมสนะคะ สวยมาก น้องพี่เขาจะคัดลายนะคะ แล้วก็เก็บไว้ตั้งแม่แบบนี้ค่ะ ค่อยๆเรียงไปเนี่ยแต่ของน้องเนี่ย <laughs> ใหญ่ไปเริ่มเทิมเลยนะคะ ใหญ่มากนะคะ ทุกคน พามาดูทุกคนจะได้แบบ ตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะเวลาจะซื้ออะไรว่าโอเคเราชอบโดเมสเพราะโดเมสจะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเคเราชอบสตอเชคนะคะ เพราะสตอเชคก็นี่ค่ะเป็นแบบนี้ก้านแดงๆนะคะ นี่ลำต้นแดงๆอย่างนี้นะคะอ่าโอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ พวกอะมิเดียมด่างนะคะว่าเออโตมาเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ ส่วนพวกนี้คืออะมิเดียมด่างนะคะ ที่เราจะวางข้อกันนะอ่ามาดูเนี่ยวางข้อแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะก็จะเป็นใบปกติแบบนี้นะคะ แต่ว่าดูจะแบบเป็นคลื่นคลื่นยับยับหน่อยนะ นี่อย่างนี้นี่ยุ่มยิมยุ่มยิมยับยับเนี่ยค่ะยับยับเนี่ย สักพักนะคะ น้องก็จะใบแบบเหมือนใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มฉีกนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าฉีกเป็นยังไงต่อ นี่นะคะ น้องก็จะเริ่มฉีกแบบนี้ แต่น้องใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าฉีกได้ประมาณไหน ทุกคนอาจจะเคยเห็นอะมิเดียมแค่แบบประมาณอย่างเงี้ยเนาะตัวด่าง จริงๆเขาฉีกได้นะ ไปดูกัน ทุกคนจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นในการซื้อนะคะ เวลามาบูธนะ โอเคค่ะ นี่นะคะ น้องจะฉีกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบนี้เลย เป็นก้างปลาเลยนะคะ สวยมากนะคะ ทุกคน เป็นก้างปลาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปนะคะ เป็นยังไงทุกคนจะได้มีกำลังใจเลี้ยงเนาะต่อไปค่ะก็พวกโบนะคะ อ่าบางทีแล้วก็จะมีโบที่เป็นแบบนี้เนาะที่เขาแบบเป็นใบเล็กอยู่ หรือแม้แต่ใบใหญ่ๆ แล้วก็เพิ่งแทงหน่อมาแบบนี้เนี่ยเพิ่งแทงตาออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเขาโตแล้วเขาจะประมาณไหนนะคะ ทุกคนอ่ะเริ่มก่อน อันนี้น้องแบบเลี้ยงอย่างดีอ่ะมันไม่ไหม้เลยอ่ะเออนะคะ แบบไหม้น้อยมาก นี่นะคะ คืออัลโบนะคะทุกคนอ่า สวยมากนี่ต้องขอบคุณนะคะ Hope Garden นะที่ให้เปิดอนุญาตให้ชมแบบว่าไม้แบบโตๆนะคะ เนี่ยค่ะ น้องก็เอาขึ้นหลักแบบนี้ นะคะ ทุกคนเลี้ยงให้แบบนี้นะนะคะ ตั้งใจเลี้ยงไปอะมือเรามือเราเท่าปลายใบเขา <laughs> นะคะ สวยมากค่ะอัลโบนะคะอัลโบก็จะเป็นมอนเลื้อยนะคะ ทุกคนข้อก็จะยาวตัดง่ายๆแบบนี้ค่ะ สวยมากเลยน้องโบ มีมอนขาวๆแล้วก็ต้องมาดูเหลืองๆกันบ้างนะคะอะค่ะ อันนี้ก็เป็นมอนเหลืองนะคะอ่าดูนะคะ นี่ทุกคนที่มาช้อปปิ้งในงานนะคะ หรือว่ามีไม้อยู่ในมือนะคะ ก็เนี่ยค่ะจะได้มีกำลังใจในการเลี้ยงอดูฟอร์มเขานะคะ นี่ค่ะ อ่ะหูไปใหญ่มากนะอ่ะดูมือ คือแบบใหญ่มากจริงๆนะคะ น้องเป็นสายเลี้ยงอะค่ะเนี่ยสวยมากนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะ น้องพีน้องแพทมาจาก Hope Garden นะคะ ที่อนุญาตให้มาพาทุกคนนะคะ มาดูว่าไม้ฟอร์มเต็มๆนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ เจอกันที่งาน Home and Garden Fair นะคะ ที่ MCC Hall The Mall โคราชนะคะ วันที่ สอง ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ บูธของน้องแพทน้องพีนะคะอาร์ตี้น้องนุกนะคะ อยู่ที่ฝั่งที่เป็นงานอาร์ตนะคะ ทุกคนก็มีต้นไม้มากมายให้เลือกนะคะ จริงๆเรามีมากกว่านั้นอีกนะ แต่ว่าติดต่อกันด้านหลังได้เพราะไม่สามารถขนไปได้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันที่งานนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ